เทรนด์อนาคตเนี่ย Data เนี่ยเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เพราะว่า Data เนี่ยทำได้หลายอย่างรอบๆตัวเราทุกเรื่องคือ Data หมด แล้วก็ควรจะมีความรู้เรื่อง Data เพื่อเตรียมตัวสำหรับการปรับอะไรในอนาคต สวัสดีครับผมชื่ออิดนะครับอิสระพิพัฒน์ชัยภูมิครับจริงๆแล้วในอดีตก่อนจะมาทำเรื่องการเงินเนี่ยเคยเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับหลังจากมาทำเรื่องการเงินก็มีเรื่องข้อมูลนะครับของการลงทุนหลายๆอย่างที่เป็น Data เนาะเทรนด์อนาคตเนี่ย Data เนี่ยเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เพราะ Data เนี่ยทำได้หลายอย่างรอบๆตัวเราทุกเรื่องคือ Data หมดถ้าเราทำงานกับข้อมูลเรื่องการเงินอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งเราไม่อยากตกเทรนด์ แล้วก็ควรจะมีความรู้เรื่อง Data เพื่อเตรียมตัวสำหรับการปรับอะไรในอนาคตหรือการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่แน่ว่างานที่เราทำอยู่อาจจะถูก disrupt ก็ได้ ก็คงเป็นความเอาใจใส่ของอาจารย์กับผู้ช่วยสอนครับบางเรื่องเราก็ยังไม่เคยทำไม่เคยเรียนเนาะก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยซึ่งผมประทับใจนะตัวอาจารย์เองก็เดินดูตอบคำถามให้เวลาแล้วก็ทุ่มเทกับคนที่เรียนนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่ผมประทับใจครับที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยคือตอนเรียนอาจจะใช้ tool เป็น Google Sheet ซึ่งก็ตอบสนองสำหรับทุกคนเพราะว่า Google Sheet ก็เปิดกว้างให้มันก็สะดวกสำหรับเวลาเราทำไปใครก็ดูได้ส่งต่องานคนอื่นก็ทำต่อได้